นะครับธิดาพรเพชรหนองกี่ ชื่อจริงครับชื่อจริงก็ อาว่านะครับจิรงชีพ15 ปีสูง56 เซนติเมตรนะฮะมาจากบ้านว่า อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น มาซ้อมที่ ค่ายมวยเพชรหนองกี่อยู่ที่ตำบลทุ่งกระดาษพัฒนาอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ อยู่กับอาจารย์กุหลาบแสงจันทร์นะ แล้วก็มีอาจารย์สิงห์เพชรหนองกี่เป็นเทรนเนอร์ ชกมาแล้ว30 ครั้ง ชนะ25 แพ้ 4 เสมอ 1 2 ไฟหลังก็แพ้คะแนนเพชรใหม่สอประชายิม แล้วก็ชนะเพชรใหม่สอประภายิม ทั้งแพ้และก็ชนะตัวเดียวกันครับ
ครับน้ำเงินครับวันนี้นะครับ ชื่อว่าเพชรสามารถ ส.อู๊ดดี้ยิมนะครับฝ่ายน้ำเงินคือนางสาวสิริพรเทสิทธิ์15 ปีครับ เกิดที่บ้านชูชาติตำบลอาสามารถ นะครับอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับปัจจุบันซ้อมที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น นะครับก็หัวหน้าคณะครับอุดี้ยิมครับเป็นหัวหน้าคณะและเทรนเนอร์ชกมาแล้ว30 ครั้งครับชนะ21 แพ้ 9ไฟล่าสุดผลงานยอดเยี่ยมครับเอาชนะมินตราอนวัตยิม ก็ถือว่าเป็นมวยที่มีประสบการณ์30 ครั้ง เท่ากัน นี่เป็นไฟที่31ครับใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือ น้ำเงินนี่แค่อายุ15 ปีนะฮะ นะครับทีมงานของ ประทิปรีสอร์ทนะครับประกาศทิพย์รีสอร์ทท่านผอ.รวิทย์ควรดี ดีใจได้รับเกียรตินะครับ ของมาลัยไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าไหว้ครูแล้ว เอาเป็นคู่หลังครับผมครับผมขอบคุณมากครับ ครับต่อจากคู่นี้จะเป็นการเริ่มคล้องมาลัยดอกไม้สดจากแขกผู้มีเกียรติ เท่าที่เห็นชัดๆนี้ก็มี นะครับท่านผู้จัดการนะครับนวิทย์ควรดีฮะเจ้าของประกาศที่รีสอร์ทก็มาแล้วแล้วก็ท่านนายกธิดาจันทิมาธรเมื่อสักครู่ก็แวะมาแล้ว นะครับคู่นี้เป็นระดับ ว่ากันว่าอนาคตแชมเปี้ยนประเทศไทยเลยนะครับ น่าสนใจฮะห้ายก
แดงก็มวยจากจังหวัดขอนแก่นครับมาอยู่ที่หนองกี่บุรีรัมย์
ครับน้ำเงินมวยร้อยเอ็ด
ส่วนเงินก็ ครับใช่มวยร้อยเอ็ด มาเจอกันที่บ้านดงมันครับ5 ยกครับมวย5ยก
จังหวัด ครับจังหวัดสุรินทร์ฮะ
ครับยกละ2 นาทีครับมวยหญิงครับหลังคนนี้จะเป็นเขาใหญ่ สอสมหมายกับยอดบรรพตสิทธิ์มดำบัตรแล้วก็ต่อด้วยน้ำเพชร สมัครมวยไทยกับ หงฟ้าสอประภัยยิม หลงกรุงกับเพชรชายแดนครับ
มาแล้วฮะ เอาครับดูกันยาวๆครับต่อไปนี้ความใหญ่กลับมาสู่เกม นะครับทีมงานค่ายมวยเพชรหนองกี่นี่มายกทีมมาเชียร์เลยนะฮะ สาวขอนแก่นฮะกับสาวร้อยเอ็ดต่อยกันสุรินทร์นะ ในวันนี้มวยหญิงนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของระดับประเทศ นี่ฮะดูกันวางแข้งฮะ นิ่งมากแม่นแม่น ดูครับมวยที่สามารถซ้อมแล้วก็โครงสร้างร่างกายฮะ การกีฬาแห่งประเทศไทยฮะต้องการมวยหญิงสู้ระดับโลก โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์เรานี่หลายฮะทีมงานอาจารย์วินิตก็ปั้นกันเยอะ นี่ฮะ เอาละฮะได้เล่นแน่นอนฮะคู่นี้อาจารย์ฮะว่าไงฮะคู่นี้น่าสนใจมาก
ตอนนี้ก็มวยหญิงก็จะมีโอกาสได้ ไปชกไทยไฟท์ไปชกไทยไฟท์แล้ว ก็ซ้อมกันไปเรื่อยๆ ประสบการณ์ที่ลำดินก็จะเป็นส่วนที่จะได้ต่อยอด ไปเรื่อยๆ พวกข้างหน้าก็อาจจะเป็นแชมป์ ไม่ว่าจะเป็นเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ฮะ ก็พยายามกันต่อไปฮะ
มวยระดับที่ต่อยกับชาวต่างประเทศ นี่ฮะโอ้โหวางแข้งฮะยืนใกล้ๆฮะออกอาวุธถึงเลยฮะ ประสบการณ์เลยนะครับต่อยอีสานเมืองมวยฮะ บ้านบัวขาวบัญชาเมฆเลยครับสุรินทร์ ก็ได้มาเหยียบถิ่นมวยฮะ สาวขอนแก่นกับสาวร้อยเอ็ด ยกแรกเอาละฮะ ต่อจากคู่นี้เป็น รองหนึ่งเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
หลังจากพอดีเป็นเขาใหญ่สอสมหมายกับยอดบรรพตสิงห์ลำบักนะครับ ที่มาปรับเสียงใหม่นี้นิดหนึ่งครับไม่รู้สึกว่าเสียงจะไม่ค่อยชัดเจนครับให้เสียงดังกว่านี้นิดหนึ่งลดเสียงปีหน่อยได้ไหมครับในช่วงมวยชก บรรยายมวยไม่ได้เลยครับเสียงปีรู้สึกว่ามันแทงหูเหลือเกิน ปีดังมากเลยครับ ลดเสียงปีลงนิดหนึ่งครับ เสียงปีดังมากเลยครับผู้ใหญ่เสน่ห์ครับ ช่วงมวยชกนี่พูดอะไรไม่ได้เลยนะไม่ได้ยิน และคู่ที่3เป็นน้ำเพชรนะครับสมบัติมวยไทยกับหงฟ้าสอประภัยยิมแต่งตัวด้วยครับ แล้วก็หลงกรุงแจ็คมวยไทยกับไซมอนลูกสกลวันนี้เพชรชายแดนลูกสกลมาแทนไซมอน นะครับเนื่องจากว่ามวยมีความแตกต่างห่างชั้นกันมากเกินไป
ดึงลงครับ
ก็เลยปรับนิดหน่อยครับให้ได้เสียกัน หลังจากนั้นเพชรสายชนคู่สี่
ครับ เมจิฮะ
เม จิกับน้องตูน
ครับผม
มวยหญิงเช่นกัน
ครับ
เมจิมอรัฐหมู่บ้านจอมบึงกับน้องตูน
เรา ไล่ไว้สี่คู่เลยอาจารย์
ของเฟอร์นิเจอร์ เตรียมด้วย
ครับยกสองฮะ เอาละฮะ ยกนี้ต้องชัดเจนฮะต้องชัดเจนนะ ใครจะแม่นกว่ากันนะ ระบบสายตาอาวุธ ใกล้ๆฮะยืนใกล้ๆแล้วออกอาวุธนั้นโดนเลยฮะถ้าโยกไม่ได้เลยเรียบร้อยฮะ ลงตัวแล้วลงตัวแล้วครับระบบ อาวุธนี่แม่นทั้งคู่ ใครจะหนักกว่ากันฮะจุดโฟกัส จะวางได้ดีกว่ากันนะฮะยกสอง เป็นมวยสั่งมาเลยครับอีกสักพักใหญ่ๆฮะดูชิงแชมเปี้ยนมวยไทย ภาคอีสานนะแย่งเข็มขัดกันฮะวันนี้สนุกแน่นอนนะมวยหญิง สายตาฮะ ใกล้ๆ ยกสองนี่ถือว่าต้องอย่าหลุดอย่าหลวม ทีมงานมาลัยก็เตรียมไว้ด้วยเริ่มคู่หน้าจะมีการคล้องมาลัยแล้วฮะ ทีมงานอปรตำบลโคโคฮะหลายท่านเตรียมพร้อมด้วย มันอึดอัดนะนี่ต้องเล่นกันหนักๆหน่อยนะเนาะ
เขาใหญ่ยอดบรรพตมานั่งรอเลยครับเขาใหญ่ยอดบรรพตครับมานั่งได้เลยครับขึ้นมาเลย
มารอที่เวทีสแตนแล้วนะฮะ ลองเอก มันใกล้ไปน้องใกล้ใกล้ๆหน่อยมันเตะแมลงหายหมดแล้ว มันต้องใกล้ๆต้องวัดดวงกันหน่อยฮะ เป็นนัดที่30ครับเป็นไฟที่31ทั้งคู่ฮะชกมาแล้ว30ครั้ง นี่ฮะ หมดยกที่2
อ๋อ
ครับ ตามที่ตกลงกันไว้เนาะ เพราะมวยแต่ละตัวแต่ละท่านเนี่ยค่าตัวแพงตามที่ท่านต้องการเลยเนาะ ผมบอกว่านักมวยทุกคู่ ไม่มีเดิมพันไม่ต้องพันมือ ทุกท่านเห็นด้วยไหมใครเห็นด้วยตบมือหน่อยครับ เพราะผมให้ค่าตัวตามที่ท่านต้องการ บอกว่ามีเดิมพันไหมท่านบอกว่ามีต่อไปนี้ถ้าคู่ไหนไม่ใส่เดิมพันไม่ต้องต่อยเลยครับ ดีไหมครับดีไหมครับ เห็นว่าเราชาวบ้านนอกธรรมดาเราคิดจะหลอกลวงเรา มันไม่ใช่นะครับถ้าคุณเวทีคิดว่าเวทีบ้านนอกไม่น่าต่อยก็ไม่ต้องมา เพราะเงินเราเตรียมให้ท่านตามที่ท่านต้องการ แต่ท่านบอกว่าท่านจะใส่เดิมพันกันท่านบอกว่าต่อย แต่พอมาท่านมาหลอกลวงผมแล้วท่านไม่ใส่ เอาอย่างนี้เลยไหมครับต่อย10 คู่ก็ช่างมันนะ คู่ไหนไม่มีเดิมพันไม่ต้องทำมือเลยครับได้2 คู่ก็ต่อยแม่2 คู่ก็นี่แหละ อุตส่าห์ขายข้าวมาตั้ง2-3 ยุ่งแล้วมาโกหกผมเลยก็ไม่ได้
ยกที่สามฮะ เอามันหนักๆหน่อยเอาให้สะใจเจ้าภาพหน่อยแล้ว อัดเลยฮะอัดเลย ต้องอย่างนี้ฮะ ชีวิตต่อสู้ โอ้โหตีก็มันฮะ ลำวงลอยกระทงกันเลยฮะ ลำวงกันมาลอยกระทงเลยนี่แหละส่งให้เราสนใจนะ <laughs> อัดเลยน้องอัดเลย นี่ฮะ นี่ฮะเจ้าภาพชอบซาดิส เจ้าภาพชอบซาดิสอัดเลย ตีเข้าไป ครับเจอ เอาละฮะ อัดกันหนักฮะยกนี้ยกสามนี่อัดกันหนักเลยฮะ นี่ฮะเหยียบเหยียบเหยียบแล้วก็ออกฮะ โอ้โห โอ้โห มาจากโคนนะฮะ สีสันความมันนะ เข้มข้น อย่าบอกว่าจะจับหลุดนะไม่มีฮะ ไปต่อฮะหมดยกที่สาม เอาละฮะ นี่คือนักมวยขอนแก่นกับนักมวยร้อยเอ็ดมาต่อยบ้านเขมรงงมืดตึ๊บ แต่ดีผมไม่พากเขมรฉันจะงง <laughs> เอาละฮะ เล่างงเล่างงสักหน่อยฮะ
ไอ้แก้มช้ำข้างบน แต่อันนั้นอะ ช้ำขาล่าง
ครับ นะครับก็ อย่าลืมนะครับมาถึงแล้วก็มาแจ้งด้วยนะฮะมาแจ้งด้วยครับ
เขาเราบนก่อน
นะครับตอนนี้เราได้มวย5-6 คู่แล้วนะฮะไหลลื่นแล้วไหลลื่นแล้วนะครับก็อย่างที่เจ้าภาพนะครับได้บอกแล้วนะ มวยทุกคู่ไม่มีเดิมพันก็ไม่ต้องพันมือ นะครับให้เดิมพันมาวางด้วยนะครับ
เขียวเลยเขียวนั่นแหละขาน่องอ่ะ
มาวางด้วย
เอาละฮะ ทีมงานบัวเขียว พร้อมยัง เดี๋ยวสักครู่นี้ดูใหญ่นะฮะรองเอกรองหนึ่งเลยนะฮะ ขาใหญ่ นะครับบัวเขียวพร้อมยังครับโรงเรียนกีฬาโคราชมาถึงแล้วใช่ไหมจะมาตึก ได้5-6 คู่แล้วครับรอบนี้ไหลแน่
ตอนนี้ลบกรุงก็มาแล้วนะลบกรุงนะครับกับไซมอนนะครับมาแล้วนะครับ
ยกสี่ฮะ
ก็วางเดิมพันข้างละ 3,000 บาทนะครับคู่นี้นะครับก็พันมือพร้อมแล้วนะครับ
ครับเริ่มมีรางวัลพิเศษแล้ว มา ยกที่สี่ฮะ เตือนกันแล้วฮะเตือนกันแล้วครับเตือนกันแล้วโอ้โห เอาละฮะนี่ฮะมันต้องอย่างนี้ฮะ ต่อยให้ผู้ชายอายหน่อยสิ ต่อยให้ผู้ชายอายหน่อย เดี๋ยวคู่ต่อไปมารอบนสะพานเลยนะครับมารอบนสะพานเลย โอ้จะจับหลุดจะจับหลุดรอแป๊บนึงมัดดีๆเอาทิศ เย้ คนกำลังได้อารมณ์เอาฮะไปต่อฮะ เอาละฮะ มวยคู่ต่อไปมารอเลยนะฮะมารอเลยครับยกสี่แล้ว นี่ฮะมันต้องอย่างนี้ฮะ ต่อยมันมีรางวัลพิเศษฮะ โอ้โหโหดจริงๆฮะโหดจริงๆ ไม่สนโลกฮะงานนี้ นี่ฮะโดนบวกมา เอามา โอ้โห เล่นกันหนักๆแรงๆฮะ ยิ่งกว่าชิงแชมป์ฮะมวยคู่นี้สะใจเหลือเกิน เอากันไปต่อฮะ โอ้โห นี่ฮะ เอาละฮะ สาวน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพ โอ้โห เข้มข้นมากฮะยกสี่นี่
คุณดูมอนิเตอร์ด้วยมอนิเตอร์ไม่ดังครับ มอนิเตอร์ไม่ดัง
มา หมดยกสี่
แจ้งไปยังมวยคู่ต่อไปครับเขาใหญ่ครับเขาใหญ่กับยอดบรรพตขึ้นมานั่งเลยนะครับ
เขาใหญ่เขาใหญ่ขึ้นมาเลยครับเขาใหญ่
เขาใหญ่เขาใหญ่ครับ
ยอดบรรพตเดิมรวมยังยอดบรรพต ยอดบรรพตของพี่หนุ่มยงครับ ทำเวลาด้วยครับทำเวลาด้วยครับ
เร็วนะครับเร็วนะครับส่งมวยมาเลยครับ หลังจากนั้นก็ถ้าหลงกรุงกับเพชรชายแดนพร้อมขึ้นมาเลยหลังเขาใหญ่กับยอดบรรพต และตามมาด้วยน้ำเพชร สมบัติมวยไทยกับหงฟ้าสอประภัยยิม แล้วก็เมจิ เมจิกับน้องตูน เตรียมไว้ด้วยครับ ที่นั่งของโคโตรู้สึกลำบากนะตอนนี้มองไม่เห็นครับก็บอกแล้วว่าอยู่ข้างบน ก็ไม่ยอมให้อยู่ก็อย่างนี้แหละมันลำบากครับ
พวกเราไม่ค่อยมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เดี๋ยวต้องใช้รถทีม ครับ พ้นดูจอดู ลำโพงมอนิเตอร์ด้วยมันไม่ดังมันไม่ดังครับ วันนี้นี่เสียง ปีเสียงซอดังมากเลยครับดังมากเลยดังกระหึ่มครับ ดังดีมากแต่ดังเกินไปหรือเปล่าครับดังเกินไป เวลามันดังเกินไปมันแสบแค่หู ครับ
ยกที่ห้า
อาจารย์เสงี่ยมถ้าไปอยู่เสงี่ยมขอมาให้ลดนิดหนึ่งได้ไหม ไม่ มันเป็นที่ไม่
ยกที่ห้า
ปี ดังเกิน
เดี๋ยวจะได้ดูว่าไผเป็นไผฮะยกสุดท้าย วางแน่นแน่นแน่นนิ่งเลยฮะ ใครจะหนักกว่ากันนะดูฮะ สาวโหดสาวโหดฮะซัดกันแล้ว โอ้โห โครงสร้างร่างกายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะ ซ้อมดีซ้อมได้ฮะโรงเรียนกีฬา จังหวะจากคนของสตาฟครับทีมงานโปรโมเตอร์ เอาละฮะ ไฟที่31ใครจะเป็นผู้ชนะฮะ ยก5แล้ว โอ้โห10 ยกสบายร่างกายดีจริงๆฮะ ใกล้ๆครับใกล้ๆขอสักตั้งหนึ่งนี่ วงนอกฮะนอกล้วนๆ อะไรก็ เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่ แต่ดีมากฮะแข้งเดินนี่ทำงานปกติ นี่ฮะวางแม่นๆโอ้ ความพยายามอยู่ที่ไหนฮะ ไม่สู้ก็ไม่มีชนะ ที่ปักหลักบวกไปเรื่อยๆวางแม่นเหลือเกินนะ
จบแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย ครับอาจารย์กุหลาบครับอาจารย์กุหลาบแจ้งไปยังอาจารย์กุหลาบ ให้ถ้าอาจารย์กุหลาบเตรียมมาเฟียกับรุ่งทิพย์ไปด้วยครับอีกประมาณสัก2คู่นะฮะมวยคู่ชิงแชมป์หรือว่าการยุประธานและท่านผู้มีเกียรติ
น้ำเงินนะฮะ
มารอแล้วครับมาถึงแล้ว
รางวัลนะฮะมอบตอนนี้เลย